ทุกคนครับมุมกล้องมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าต้องขอโทษด้วยจริงๆคืออุปกรณ์การลิกกล้องมันมีปัญหานิดนึงครับโอเคตอนนี้เราอยู่บนผาสโตกแล้วเราก็ ดื่มด่ำบรรยากาศอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะกลับ กันแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนี้จะเป็นการ ย้อนกลับมาทางที่เราเคยขึ้นมา ผมว่า เสียวๆนิดนึงนะ แต่ก็ ลุย โอเค โอเค อ๋อ อันเนี้ยลงละ ลง โอเคลง น่ากลัวจังอะ น่ากลัว น่ากลัวจังอะ ไอไอไอโค้งเมื่อกี้น่ากลัวที่สุดเลยผมว่า เออ อ๋อ ไอโค้งนั้นอะ โค้งหักศอกแล้วก็ปูหินคุกอะ อ๋อ โอเค โอเค ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่ ข้างล่างนี่ก็คือเหวเลยนะครับ เขาปลูกยางกันตรงนี้เป็นสวนยาง โอ้โอ ตรงนี้แหละที่ผมกลัวที่สุด เพราะว่ามันเป็นหินคลุก แล้วมันลื่น เนี่ยมันก็ต้องค่อยๆไปอ่ะ คือถ้าเกิดว่าชูดขึ้นมาเนี่ยแล้วเลี้ยวโค้งพอดีอ่ะ คือ มีโอกาสสลิปได้ เนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกว่าท้ายผมสลิป นิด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 หน่อยหน่อยๆนะครับ โอ้โห สุดจัด สุดจัดอันนี้สูงจัด โอเคค่อยๆไป ค่อยๆไป โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไป โอเค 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 <laughs> โอ้ย โอเค ได้ทุกคนได้ ความยากคืออะไร ความยากคือ ลงเขา ยางถนน แล้วก็ปูหินคลุก นะ เวลาที่เราค่อยๆลงอ่ะ แล้วเราประคองเบรกกับประคองคลัตช์อ่ะ คลัตช์เราไม่ประคองคลัตช์เราให้ให้เครื่องมัน engine brake อยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยมัน พอมันชันอ่ะ เราก็ต้องต้องเบรกช่วยยังไง เราก็ต้องเบรกช่วย แล้วทีนี้การที่เราเบรกช่วยอ่ะ มันก็ยังมีความเร็วอยู่ใช่ไหม แล้วพอเราเบรกไปเนี่ย บางที ถนน พื้นหินน่ะ กับล้อมัน แรงเสียดทานมันน้อยมากอ่ะ มันก็มีจังหวะที่แบบล้อมันสไลด์ได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย ครับ คืออย่างเมื่อกี้อันตรายนะ อันตราย เออ ผมนี่เก่งเลย เก่งอย่างนี้เลย <laughs> อ่าหลังจากนี้ หลังจากนี้ไม่มีอะไรละ มันแค่ มันแค่ข้างบน ตรงเมื่อกี้เองนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้ธรรมดาละ เออ แค่นั้นเองครับ เนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไร แค่ แค่ทางดิน แต่เมื่อกี้คือแบบ โอ้โห หิน หินคลุกนี่คือไม่ไหว โอเค ผมว่าผมรอดแล้ว ผมว่าผมรอดแล้ว โอเค <laughs> โอเค ไป หลังจากนี้ไม่ยากแล้วครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ยาก ยากจริง เราไม่ใช่สายแบบ dirt bike ไง ไม่ใช่สาย enduro โอ้ ถ้าอย่างเมื่อกี้นะ พี่ๆ enduro มานี่จะชอบเลย Africa Twin อะไรนะ Himalayan ซี อาร์ เอฟ อะไรพวกเนี้ย เออ น่าจะสนุก แต่ว่ารถผมเนี่ยไม่ไม่ไม่ ผมว่าไม่ไหว รถมันหนัก รถมันหนักมาก ล้อก็ล้อแค่สิบเจ็ด โอ้ รถหนักล้อสิบเจ็ด รถหนักล้อสิบเจ็ดแล้วยังไง ยาง ยางก็เป็นยางทางเรียบ นะครับ ลำบาก ลำบาก เนี่ยแต่ทาง ทางตรงนี้มัน มันชื้น พอมันชื้นแล้วมันไม่มีฝุ่น แล้วมันแน่น พื้น พื้นมันแน่นอันนี้โอเค นะครับ โอ้ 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 อันนี้ทางลงอีกแล้วครับทางลงเดี๋ยว ลดเกียร์รอ ทางลงก็ลดเกียร์รอเลยเกียร์หนึ่งเลย เนี่ยลงไป ค่อยๆลง เออเนี่ยลงไปเรื่อยๆเออ เออ โอ้ย ค่อยๆไป ระวังลื่นก็พอ ระวังลื่นก็พอ แจ๋ว อ่ะแล้วทีนี้แยกทางไหนแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะซ้ายนะ เออซ้ายนี่ก็น่ากลัวอีกเพราะว่าเขาเทหิน เขาเทหิน มอไซค์เนี่ยไม่ชอบเลยหินแบบเนี้ย แต่รถยนต์นะสบาย รถยนต์ไปได้ แต่มอไซค์เราไม่ชอบ เพราะว่ามันลื่น อ่า คือทางมันดีนะทางมันดีแต่ว่าไอ้ตรงเมื่อกี้มันอาจจะทำยากนิดนึง นะครับแล้วพอมันเป็นมันเป็นโค้งแบบโค้งหักศอกอ่ะ เออ แล้วมันชันด้วยมันสูงด้วยแล้ว มอไซค์อ่ะเวลามันโค้งมันเลี้ยวโค้งอ่ะมันต้องมันต้องลีนใช่ไหมมันต้องเอ็นซ้ายเอียงซ้ายหรือเอียงขวา เออ แล้วจังหวะที่มันขึ้นอ่ะ เราต้องมีแรงส่ง มีแรงส่งมีแรง torque จากเครื่องแล้วถ้าเราจะลีนก็ลีนไม่ได้เพราะว่า พื้นมันลื่น นะครับไม่แน่พี่ๆหลายคนอาจจะมี skill เก่งกว่าผมนะทำได้แต่ว่าผมอะ เมื่อกี้คือ โหตื่นเต้น ขนลุกเหงื่อออก <laughs> เหงื่อออกเหงื่อออกเลย เมื่อกี้คือตอนขึ้นไปอ่ะผมดูโซ่สเตอร์โซ่กับสเตอร์ล้อหลังผม โอ้โห กลายเป็นโซ่ทองฮะ จากโซ่โซ่ ดี ไอ ดี ดำกลายเป็น ดี ไอ ดี ทอง เคลือบเคลือบด้วย อะไรอ่ะ ผงโกโก้ ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน ใกล้ถึงทางออกเราแล้วโอ้ โอเค ทางคอนกรีตแล้ว แจ๋วเลย โอ้ย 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 ทุกคนตอนนี้ผมถึงปากทางแล้วที่เราจอดถ่ายวิดีโอเมื่อต้นคลิปเนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามจน ดูมาถึงตอนนี้ เดี๋ยวผมเก็บกล้องนะครับ โชคดีครับทุกคน บ๊ายบาย